يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความสันติความปราณีความจำเริญจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงมีแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่ติดตามรายการทุกๆท่านนะครับกลับมาในช่วงของ พจนานุกรมอิสลามนะครับในวันนี้เรื่องของ เนียต <coughs> นะครับเรื่องของเจตนา สิ่งที่พี่น้องจะต้อง ตระหนักนะครับอยู่ตลอดเวลาเนี่ยในในเรื่องของศาสนาก็คือเรียนรู้นะครับแล้วก็เข้าใจในคำสอนนะครับที่มีปรากฏอยู่ในในในหะดีษและก็อัลกุรอานนี่แหละนะครับ ทำไมเราจึงจะต้องบอกกับพี่น้องว่า เรียนรู้นะคำว่าเรียนรู้ในที่นี้ก็หมายถึง เราต้องอ่าน เราต้องฟังนะ อ่านแล้วก็ฟัง ฟังเนี่ยแล้วก็คือคำอธิบาย นะจากผู้รู้ นะจากผู้ที่ถ่ายทอดความเข้าใจนะด้วยกับความรักที่มีอยู่นะคือบางคือบางทีเราเราจะไปเรียนรู้ <coughs> คำสอนของศาสนา จากจากคนที่ไม่เข้าใจศาสนาเนี่ยไม่ได้ คือบางทีเราจะไปบอกว่า คำสอนของศาสนาเนี่ยนบีบอกแบบนี้คือถ้าเราไม่ได้ผ่านกลุ่มคนที่มีความรู้มีความรักนะมีความศรัทธามีความเชื่อมั่นมันก็จะทำให้เราเนี่ยมีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนไปได้ เพราะบางทีตัวบทเนี่ยเขาบอกเราชัดเจนนะตัวบทเนี่ยบอกเราชัดเจนแบบเนี้ย แต่เวลาด้วยกับความรู้ในด้านภาษา ความมีตำแหน่งหรืออะไรบางทีที่มันไม่ได้ทำให้มาจากมันมาจากความรักความศรัทธา จะอธิบายเนี่ยดึงเราออกไปจาก ความหมายหรือเป้าหมายเดิมของของศาสนาเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นเราจึงจะเรียนรู้ศาสนาจากผู้รู้ที่มีความเชื่อมั่นและศรัทธา ซึ่ง เราเห็นจากการ เปรียบเทียบ ได้กับคนที่รายงานหะดีษของท่านนบี นะคนที่อยู่ร่วมสมัยกับท่านนบีศรัทธา ตัวศรัทธาเนี่ยตัวอีหม่านเนี่ยแหละ ที่มันจะบ่งชี้ถึงความน่าเชื่อถือ นะครับความเข้าใจที่มันจะไม่หลุดกรอบออกไปจากจากคำสอนนั้นๆเลย คนที่อยู่ร่วมกับท่านนบีในสมัยนบีมีชีวิตอยู่กับท่านนบีเห็นนบีตลอดเวลารับรู้ได้ยินฟังนบีตลอดเวลาแต่สิ่งที่นบีพูดเนี่ยไม่เชื่อ นะสิ่งที่นบีพูดไม่ไม่ได้ปฏิบัติไม่ได้เอาคำสอนนี้ไปใช้ในวาระแห่งชีวิตของเขาที่เขาเผชิญกับเหตุการณ์นั้นๆที่เวลานบีสอน จะต้องอดทนจะต้องซื่อสัตย์ อย่าโกหก นะอย่าทำร้ายพี่น้องอย่างเงี้ยอย่าเสแสร้งคำสอนเหล่านี้มันจะเป็นตัวชี้วัดว่าเราศรัทธาหรือไม่ศรัทธาตอนที่เราจะปฏิบัติมันได้หรือเปล่า ในครั้งที่เรา มีพฤติกรรมใดเนี่ยเนี่ยมีปฏิสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งกระทำการใดๆร่วมกันแล้วเราโดนหักหลัง เราถูกหลอก นั่นแหละทำให้ความเป็นอิสลามความเป็นบริสุทธิ์ใจของเขาที่มีต่อคำสอนเนี่ยหายไปเขาไม่ได้น่าเชื่อถือเขาไม่ได้ยึดคำสอนของศาสนา ผมกำลังจะบอกว่ารายการสร้างพจนานุกรมอิสลามในวันเนี้ย นะ รายการพจนานุกรมอิสลามกำลังบอกว่าการมีเจตนาดี นะการมีเจตนาดีหรือการตั้งใจดีการมีความตั้งใจดีเนี่ยเป็นพื้นฐานของศาสนา ของคนนั้นๆต่อการปฏิบัติศาสนา แสดงให้เห็นถึง ก่อนจะทำสิ่งใด อิสลามบอกแล้วว่าอย่าไปเสียเวลาถ้ากระทำการนั้นๆแล้วไม่มีไม่ได้ตั้งเป้าหมายในการกระทำแสดงว่าเราตั้งเป้ากระทำการเนี่ยเพราะเหตุใด ทำการเนี่ยเพื่ออะไรหรือเพราะอะไร ทำไมถึงทำ เราจะยืนละหมาดเนี่ยทำไมเราจึงยืนละเราทำไมถึงยืนละหมาด เพราะเหตุใดเราละหมาดเราละหมาดทำไมอ่ะเพื่อใครละหมาด เราจะ ให้เงินจะช่วยเหลือคนยากจนน่ะช่วยเพื่ออะไรเพราะอะไรทำไมต้องช่วย นี่แหละครับคำว่าอันนียะ หรือคำว่า เนียดในภาษาอาหรับเนี่ยอันนียะภาษาบ้านเราภาษาไทยทับศัพท์เลยคือเนียด เนียดที่เวลาเขาเขียนเนี่ยนอหนูสระเอนอหนูสระอียอยักษ์ต่อเต่าเนียดมาจากคำว่าเนียดนียะ ภาษามาลายูเขาอาจจะก็ได้นะผมไม่ไม่แน่ใจเขาจะอ่านอ่านอ่านว่าเนียดก็ได้เนียด เนียดก็คือความตั้งใจเวลาเราพูดถึง เราก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงก็เลยจะบอกว่าอ้าวคุณจะต้องมีเนียดมีนิยะมีเนียด ก็คือมีความตั้งใจนั่นแหละ ไอ้ที่กระทำการเนี้ยเพื่อใคร แสดงว่าคำว่า เนียดเนี่ยมันคือ มันคือแก่นแท้ ความตั้งใจที่เป็นแก่นแท้ในการกระทำนั้น เราจะเริ่มทำการใด จุดประสงค์ในการกระทำครั้งนั้น เรากระทำทำไมนั่นแหละ เราจึงต้องมีคำถามเราจะเห็นว่าเออคนที่เขาประสบความสำเร็จในการจัดทำทำโครงงานใดต่างๆเขาจะมีวัตถุประสงค์ของการทำงาน เขามีขั้นตอนในการทำงานมีเป้าหมายในการทำงานเขาเลยจึงเขียนวัตถุประสงค์ในการทำงานครั้งนี้ทำทำไมเพื่ออะไร แล้วเขาก็ดำเนินการทำโครงการนั้นตามขั้นตอนที่เขาได้จัดเขียนเอาไว้ เหมือนกันเลยในอิสลามเนี่ยบอกไว้เลยในหะดีษที่เราเคยได้รับรู้มาแต่เราเนี่ยไม่มีทักษะในการนำเอาหะดีษนี้มาใช้ เจตนาเรื่องของเนียตเรื่องของเจตนา อะไรคือเจตนา ที่นบีบอกอินนามัลอะมาลุบินนียาตนบีบอกอินนามาอัลอามาลบินนียาต จริงๆแล้วนะ หรือว่า จะได้รับเฉพาะนะคืออามาลเนี่ยการงานของเราเนี่ยจะได้รับรางวัลตอบแทนจากอัลลอฮ์เฉพาะบินนียาตคือด้วยเจตนา ตามเจตนา แสดงให้เห็นถึงเราจะทำอะไรเนี่ยเราดูที่เจตนาทีนี้เจตนาเนี่ยแหละมันจะเป็น ตัวแปรที่จะทำให้เรา บริสุทธิ์ได้หรือไม่ได้แล้วไม่ใช่เพียงแค่นั้นนะมันกำลังทำลายด้วยซ้ำถ้า ตัวแปรเนี้ยไม่ดีคือเจตนาไม่ดี เนียดไม่ดี เราลุกขึ้นมายืนละหมาดอาบน้ำละหมาดแล้วมาละหมาด ไอ้ที่เราละหมาดเนี่ย ปกติเราก็รู้อยู่แล้วว่าได้เวลาเราก็ต้องละหมาดเพราะเรารู้ว่าอัลลอฮ์สั่งใช้ อารมณ์เรารับรู้แล้วห่วงเวลาชีวิตเรารับรู้อัลลอฮ์ใช้เราจะไปยืนละหมาดแล้วไปอาบน้ำละหมาดมาละหมาดแล้ว ขณะที่ยืนละหมาดตักบีรอัลลอฮฺอักบัรเนี่ย มันมีอะไรเข้ามาจากเดิมเนี่ยตั้งใจจะละหมาดขอบคุณอัลลอฮ์ถ้าไม่ละหมาดละบาปจะถูกลงโทษ อิคลาสบริสุทธิ์ใจพอยืนละหมาดปั๊บอ่านฟาติฮะห์อ่านซูเราะห์มีคนมาให้สลามมีคนมานั่ง มีคนมารอมีคนเขารู้ว่าเรากำลังจะละหมาดเขาก็นั่งมองเราอยู่ทีนี้แหละเจตนาของเราเนี่ยจากที่เดิมมีอยู่ดีแล้ว กำลังจะตั้งใจทำให้ดีหลังจากนี้ต่อไปจะยกมือแต่ละครั้งเนี่ยจะยกให้ใครดูให้อัลลอฮ์ที่เราตั้งใจไว้เดิมหรือว่าจะให้คนที่มาเนี่ย หรือเราละหมาดเนี่ยเราเข้าไปในมัสยิดคนอยู่กันเต็มละหมาดนั่งนั่งกันอยู่ เรายืนละหมาดเขาก็มองเราเราจะทำเพื่อให้คนอื่นคนนั้นเนี่ยเขามองทำท่าเรียบร้อย บางทีลงสุญูดลงสุญูดเนี่ยบางถ้าอยู่บ้านนะตึงตึงตึงนะอยู่ละหมาดคนเดียวเนี่ยตึงตึงแต่เวลามีหลายคนต้องค่อยๆลงนะ เรามีเจตนาแฝงในการกระทำที่ถูกเรียกว่าเป็นอิบาดะห์เนี่ยเพื่อใครหรือเปล่า ถ้ามีเจตนานั้นเพื่อคนอื่นอันนี้แหละเจตนาเนี่ยแหละเนียดเนี่ยคือความตั้งใจในการกระทำต้องทำเพื่อพระองค์ เพราะฉะนั้นเราตั้งใจทำสิ่งใดเนี่ยนบีบอกไว้แล้วว่าการกระทำของเราจะได้รับรางวัลตอบแทนเนี่ยนะตามเจตนา พูดแค่นี้ก็น่าจะเข้าใจที่เหมือนนบีจะบอกพูดแค่นี้เข้าใจได้แล้วแสดงว่าเราจะทำเพื่ออัลลอฮ์ไหมเราจะหวังรางวัลจากใครล่ะ เราจะหวังจากดุนยานี้หรือเราจะหวังจากอาคิเราะห์เราอยากได้สวรรค์จากอัลลอฮ์ไหม ถ้าอยากจะได้จากใครก็เจตนาเพื่อเพื่อสิ่งนั้น โอ้โห อันนี้อันนี้ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเจตนาคุณเข้ารับอิสลามคุณยอมจำนนต่ออิสลาม เราไม่กระทำความดีเดี๋ยวเอ้ยไม่กระทำความชั่วไม่กระทำความผิดเราเป็นคนดีเราไม่กระทำความผิดเราไม่ฝ่าฝืนวันเนี่ยเราไม่ทำเพราะอะไร เราไม่ทำเพราะว่าเขาจะได้เห็นว่าเราเป็นคนดี ต่อหน้าและลับหลังตั้งใจไว้เลยตอนนี้ใครจะเห็นฉันหรือไม่เห็นฉันก็ตามแหละฉันจะเป็นคนดี ฉันจะ เตือนคนอื่นฉันจะทำอะไรไม่ว่าใครจะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามฉันต้องการเป็นคนดีแต่เป้าหมายในการทำครั้งนี้ ต่อหน้าคนหรือหลังคนก็ตามรับตลอดชีวิตจนกว่าจะไปถึงเป้าหมาย เป้าหมายคืออะไรล่ะอยากจะแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ อยากจะไปแต่งงานกับลูกสาวบ้านนี้ฉันจะต้องวางตัวแบบนี้ต้องแสดงออกใครจะรู้จักหรือไม่รู้จัก มันเหมือนอยู่ในช่วงเวลาแห่งการสังเกตพฤติกรรมของคนก่อนจะแต่งงาน โอ้ทำดีเลย เราทำดีทั้งหมดตอนนี้เราให้เราเคร่งครัดพูดจาดีนู่นนี่นั่นมีความซื่อสัตย์สุจริต เจตนาในการกระทำครั้งนี้แม้จะต้องใช้เวลาที่ยาวนานหน่อย เพื่อการแต่งงาน อัลลอฮ์บอกแล้วใช่ไหมว่าคุณเนียดอะไร จะได้สิ่งนั้น อินนามัลอามาลูบินนียาต นะนบีก็เลยบอกว่าเอ่ออะไรนะอิน อินนามัลอามาลูบินนียาต การกระทำอยู่ที่เจตนา วะอินนามาลิกุลลิมริอิมมานาวาแต่ละคนก็จะได้ในสิ่งที่ตนเองเจตนาไว้ อัลลอฮ์ดูสิฉันไม่ได้ตั้งใจจะทำเลยไม่อยากจะได้สิ่งนี้ไอ้คำว่าไม่ตั้งใจทำเนี่ย มันเจตนาของเราหลายๆคนผมไปไปสอบถามมาแล้ว เราจะบอกเขาไม่มีเจตนาคือเขาไม่ได้เนียดหรือว่าเขาแบบอะไรนะเหมือนจะไม่ซ้อเปล่าหรอกเป็นการถ่อมตน ผมดูแล้วมันเป็นการถ่อมตนแต่มันพูดผิดวาระไปนิดนึง คือคนเราเขาจะไม่ตะกับว่าฉันก็ไม่ได้ตั้งใจทำถึงขนาดนี้ไม่ได้ตั้งใจคือไม่ได้อยากจะได้ขนาดนี้ คือขอให้รู้ไว้ว่าถ้ามันเป็นเรื่องศาสนานะ ถ้าเราทำเรื่องศาสนาเช่นเราให้ในศาสนาเราบริสุทธิ์ใจเพื่ออัลลอฮ์จริงๆ เราเสียสละเวลาของเราเราช่วยเหลือคนอื่น เราคิดมัดคนอื่นตลอดเวลา แล้วถึงวันหนึ่งเนี่ยเรามีตำแหน่งในสังคมเรามีนู่นเราได้ดีเราไม่ได้ตั้งใจจะมาถึงขนาดนี้ก็คือคนที่มีมีความบริสุทธิ์ใจกับอัลลอฮ์ในเรื่องศาสนา หวังรางวัลจากอาคิเราะห์จากโลกหน้านะ อัลลอฮ์จะเพิ่มให้ในโลกนี้ โดยที่ยังไงคุณก็ต้องได้ ดังนั้นเราจึงพบเห็นคนที่เขาบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ไม่ต้องไปประกาศเนี่ยฉันเนี่ยบริสุทธิ์ใจนะให้เนี่ยฉันเนี่ยเจตนาดีนะให้เนี่ย ฉันเนี่ยอุตส่าห์ทำมาเนี่ยด้วยด้วยความตั้งใจนะต่ออัลลอฮ์นะลิลลาห์หลายๆคนก็มักจะอ้างแบบนี้เนี่ยลิลลาฮิตะอาลาเลยเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเลย ถ้าเพื่ออัลลอฮ์จะต้องบอกทำไม คือถ้ามันมีอะไรที่มันเพื่ออัลลอฮ์จริงๆเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรเราเห็นตู้รับบริจาคอยู่ที่มัสยิดเนี่ย บริสุทธิ์ใจจริงๆก็เดินไปให้ แอบแอบไปให้ฝากลูกไปให้บ้าง เอาให้มันงงไปเลยสิว่าในมัสยิดตรงฉันเนี่ยมันมาจากไหนเนี่ยเงินเนี่ย ถ้าบ้านแต่ละบ้านทุกวันเนี่ยอาทิตย์หนึ่ง ยี่สิบบาทห้าสิบบาท ร้อยหนึ่ง รวมๆกันมานะอาทิตย์หนึ่งเนี่ยที่บ้านมีกี่คนออกคนละห้าบาทสิบบาท นะได้ละห้าสิบบาทเอาไปหย่อนที่มัสยิด เดือนหนึ่งมีสี่อาทิตย์จากบ้านเราเนี่ย บริจาคสองร้อย เดือนหนึ่งหรือบริจาคร้อยหนึ่งก็ได้เอา มัสยิดหลังหนึ่ง มีสบุรุษกี่ครอบครัว สมมติว่าสัก ห้าร้อยครอบครัว เราเรียกเป็นครอบครัวก็คือคนที่แต่งงานแล้ว พอถึงเวลาเนี่ยเจตนาของคน คือเนียดเนี่ยมันต้องเนียดเนี่ยต้องสร้างโลกให้ยิ่งใหญ่ได้โลกยิ่งใหญ่ได้ด้วยเนียดแหละ แต่ละคนเนี่ยบริจาคเลยเดือนละห้าสิบบาทหรือเดือนละร้อยบาทก็ได้ เดือนละหนึ่งร้อยบาท เราแต่งงานเพิ่งจะแต่งงานกันมีสองคนเองสามีภรรยา อาบัตินี่มีลูกมีหลาน ขอหนึ่งร้อยบาท สิบครอบครัว สิบครอบครัว ได้หนึ่งพันบาท ร้อยครอบครัวได้หนึ่งหมื่นบาท ห้าร้อยครอบครัว ได้ห้าหมื่นบาท มัสยิดของอัลลอฮ์ ในหนึ่งเดือนได้ห้าหมื่นบาทจากห้าร้อยครอบครัว ถ้าชุมชนเล็กหน่อยนะกำปงเล็กหน่อยมุเกมเล็กหน่อยก็สี่ร้อยครอบครัวสี่ร้อย สี่หมื่นบาท เราให้นิยะให้เจตนาที่นบีบอกว่าฟะมันกานะฮิจเราะตุฮุอิลัลลอฮ์ ฟะฮิจฟะ ฮิจเราะตุฮุฟะฟะฮิจเราะอิลามาฮาจเราะอิลัยฮิ คือถ้า เขาเจตนาอพยพไปเพื่ออัลลอฮ์เขาก็จะได้อัลลอฮ์และรอซูล แต่ถ้าอพยพของเขาไป ลิดุนยาอยู่สีบูฮาอาวิมราตุนยังกิฮูฮา นะฟะ ฮิจเราะตุฮูอิลามาฮาจเราะอิลัยคือถ้าเจตนาเพื่อดุนยาก็ได้สิ่งนั้นแหละแต่เจตนาเพื่ออัลลอฮ์ก็จะได้อัลลอฮ์และรอซูล เพราะฉะนั้นมันคือความยิ่งใหญ่เราอยากได้อะไรในตอนนี้เราเนียดแบบนั้นตั้งใจแบบนั้นนะครับเพราะถือว่าเป็นพื้นฐาน อยากจะเรียนศาสนาอยากจะเป็นคนดีอยากจะสร้างโลกให้สดใสเจตนาให้ดีและทำให้สอดคล้องกับเจตนาอันนี้คือสิ่งสำคัญแล้วก็ฝากกับพี่น้องด้วยนะครับให้เรามีเจตนาที่ดีต่อกันทำเพื่ออัลลอฮ์เยอะๆแล้วสิ่งดุนยาจะตามมาเองนะครับฝากไว้ตอนนี้ครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية.